สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนี่ก็คือรายการข่าวทะลุไมค์ ก็กลับมาพบกับท่านทั้งหลายอีกเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านไม่ว่าจะ รับฟังรับชมกันอยู่ในประเทศไทยหรือท่านทั้งหลายที่รับฟังรับชมกันอยู่ในต่างประเทศอ่ะ ล้อมวงเข้ามา มาชม มาดูมาฟัง ข่าวทะลุไมค์ข่าวแบกดินวันนี้ ก็ตรงกับวันพุธที่ 20 มกราคม 2564 ครับ ก็วันที่ 20 แล้วนะครับตรงกับวันพุธ อ่ะ เรื่องของข่าวคราว วันนี้ก็หนีไม่พ้นเรื่องของโควิด หนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ของบ้านเมืองอย่างไทยรัฐวันนี้พาดหัวว่าโควิดโจมตี เข้าโรงพยาบาลแล้ว <laughs> ไปถึงโรงพยาบาลลามไปถึงศิริราชนะครับ ก็ตามดูกันต่อไปว่าจะเอาอยู่หรือไม่ จะเอาอยู่หรือไม่แต่สิ่งที่เสียหายหนัก ก็คือเรื่องของพี่น้องประชาชนที่ อดอยากปากแห้งงานไม่มีทำ หรือว่า ไม่มี เงินที่จะไปใช้จ่ายผ่อนรถผ่อนบ้านผ่อนอะไรต่างๆเรียกว่าเป็นทุกข์ร้อยแปด รัฐบาลบอกทนทนเอาหน่อยเดี๋ยวก็ชินไปเอง รัฐบวยว่าอย่างนี้นะครับ ก็ชินหรือยังล่ะครับ ชินหรือยัง ทีนี้วันนี้ เห็นโพลแล้ว ก็ผมเองก็ตกใจ ถามว่าทำไมถึงตกใจขวัญอ่อนขนาดนั้น คือดูโพลแล้วมันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงครับ ข้อเท็จจริงก็ไอ้ที่ตาย70คนนะมันตายจริงๆแต่ที่คนฆ่าตัวตายเนี่ย 3-4 พันคน สื่อไม่ค่อยออกเรื่องนี้ปิดข่าวกันหมดเพราะกลายเป็นข่าวเล็กๆสมัยก่อนฆ่าตัวตายเพราะพิษของเศรษฐกิจเนี่ยเป็นข่าวใหญ่ตอนนี้เป็นข่าวเล็กๆข่าวใหญ่กลับเป็นข่าวชื่นชมพลเอกประยุทธ์ บอกว่าคะแนนนิยมครองใจประชาชนมาอันดับหนึ่ง สำนักวิจัยซุปเปอร์โพลของดร.นพดล กรรณิกา บอกว่ารัฐมนตรีต้นปีได้ใจประชาชนเขาไปสำรวจ 1,610 ตัวอย่างเมื่อวันที่ 11 ถึง 16 มกราคมที่ผ่านมา ไปสำรวจป่าช้าไหนครับ ไปสำรวจป่าช้าไหนสำรวจแค่ 1,600 กว่าคน แล้วก็ออกมาบอกหน้าตาเฉยเลยคะแนนนิยมครองใจประชาชน <laughs> เฮ้ยเว้ย แหม ผมนั่งขำตั้งแต่ตี 3แล้วครับ นั่งขำจนนอนไม่หลับ ความเชื่อมั่นประยุทธ์ 49.2% บอกเชื่อมั่นเชื่อมั่นปานกลาง 26.8% ไม่เชื่อมั่น 24% คณะรัฐมนตรีปี 2564 ที่ได้ใจประชาชนแก้เศรษฐกิจปากท้อง ได้ใจประชาชนแก้เศรษฐกิจปากท้องประยุทธ์ 35.8% มีจุลิน พรรคอะไรแมลงสาบตามมา 20.9% บอกเฮ้ยแก้ปัญหาลดค่าอาหารดีสุพัฒน์พงษ์พันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรีพลังงาน ได้ 20.5% บอกเฮ้ยดีเว้ยลดค่าไฟ อันดับ 4 อาคมเติมพิทยาภัยศิษย์ได้ 18.1% เรื่องมาตรการสินเชื่อ ผมฟังแล้วก็ผมเงงๆและงงๆครับ งงๆว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้หรือไปสำรวจลงป่าช้าไหนครับ 1,610% ฉะนั้นวันนี้เอาอย่างนี้ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย จะไม่คุยเรื่องข่าว จะไม่คุยเรื่องข่าวแต่จะชักชวนท่านทั้งหลายเรื่องนี้ เขาไปสำรวจ 1,600 คนมีตัวตนไหมผมถึงถามว่าเฮ้ยนพดลป่าช้าไหนไว้ซุปเปอร์โพลของคุณน่ะ ป่าช้าไหน เอานี่ดีกว่า เอานี่ดีกว่าข่าวทะลุไมโพลนี่ของจริง พี่น้องประชาชนที่เขาเรียกว่าแฟนคลับไม่แฟนคลับก็แล้วแต่ เข้ามาฟังข่าวทะลุไมค์ ตั้งแต่ 5:30 ยันเย็นเนี่ย ยอดคนเข้ามาชม แสนกว่าคน เมื่อวานเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยคืนเดียว 167,000 คน ถ้าดูทุกคลิปประมาณ 300,000 คนต่อวันที่เข้ามาดู อันนี้ของแท้ เพราะมันสามารถตรวจสอบกันได้ ทุกคนมีมือถือ จะซื้อมือถือต้องเข้าไปลงทะเบียนในซิมการ์ดต้องลงทะเบียนทุกคน ฉะนั้นตรวจสอบได้ว่าคนเข้ามาดูกันกี่แสนกี่ล้านคน กี่แสนกี่ล้านคน เดือนนี้ทั้งเดือน28วันเนี่ย เกือบ6ล้านคนที่เข้ามาชม รายการข่าวทะลุไมค์ ผมถึงบอกว่าเอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้โพลของข่าวทะลุไมค์ข่าวทะลุไมค์โพล อยากจะชักชวนท่าน ให้มาเปรียบเทียบดู ว่าประยุทธ์ยังครองใจประชาชนเป็นอันดับหนึ่งจริงไหม เป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีที่สุดที่ประชาชนเชิดชูยกย่องจริงไหม หรือว่า ไอ้โพลซุปเปอร์โพลที่ว่า กำลังทำอะไรบางอย่าง เพื่อจะให้ประชาชนเนี่ย เข้ามา ให้เห็นว่าประยุทธ์ยอดที่สุดเยี่ยมที่สุดดีที่สุดเขาทำเพื่ออะไร ทำเพื่ออะไร ประชาชนต้องการใครเป็นนายกรัฐมนตรีในดวงใจของประชาชนมีใคร วันนี้ผมจัดให้3คน ที่คนพูดกันมากคือ1อยากได้ ดร.ทักษิณกลับมา สองอยากได้คนหนุ่มอย่างคุณธนาธรเป็นนายกในดวงใจหรือสาม ท่านอาจจะชอบประยุทธ์ เลือกนายกในดวงใจผมให้ทักษิณ คุณจะกาเบอร์หนึ่งก็ได้ แกมีผลงาน30 บาทรักษาทุกโรคกองทุนหมู่บ้านพักชำระหนี้เกษตรกรหมู่บ้านเอื้ออาทรหวยบนดิน ธนาคารประชาชน1ตำบล1ผลิตภัณฑ์หรือโอท็อปปฏิรูประบบราชการ ทักษิณทำสงครามกับยาเสพติดและเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในการสร้างสนามบินสุวรรณภูมิ นี่ผมจัดให้เป็นหมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่ง ยังไม่รู้ว่าท่านจะให้คะแนนเขาเท่าไหร่ เอาเป็นหมายเลขหนึ่งเหมือนกับเลือกตั้งเลยเอาอย่างนี้ขึ้นเบอร์หนึ่งมือหนึ่งจุดเดียวแล้วก็เลขหนึ่งไทยแล้วก็มีกากบาท เบอร์สอง หมายเลขสองธนาธร ธนาธรยังไม่ได้เคย ทำงานบริหารอะไร ประสบความสำเร็จในเรื่องส่วนตัวในธุรกิจส่วนตัวเขาเข้ามาทำการเมืองพรรคอนาคตใหม่เขาตั้งใจนโยบายเขาคือยกเลิกการเกณฑ์ทหารสนับสนุนการกระจายอำนาจรัฐราชการรวมศูนย์รัฐเปิดเผยเขามีความจริงใจตรงนี้และปฏิรูปสถาบัน ส่วนหมายเลข3ที่ ข่าวทะลุไมค์ โพลข่าวทะลุไมค์ได้ตั้งไว้ ก็คือประยุทธ์หมายเลข3มีผลงานเวลี่กู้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 ผลงานแจกสถานฟ้าคนละครึ่งบัตรคนจนไทยชนะเดินหน้าแจกประชาชนตลอดทั้งปีโครงการเราไม่ทิ้งกันใจถึงพึ่งได้ชิบหายไม่ว่าต้องการชื่อเสียงถ้าท่านชอบ ไปกาให้หมายเลข3ทีนี้ เอาอย่างนี้ ท่านที่ชมผมอยู่ ท่านชอบทักษิณ กดแชร์กดไลค์ กดกระดิ่ง และแชร์เข้าไป แล้วจะรู้ให้โลกทั้งโลกประกาศก้องว่า คนไทยยังต้องการทักษิณ ท่านเข้าไปในคอมเมนต์ พิมพ์คำว่าเลขหนึ่ง ถ้าท่านชอบทักษิณ อยากให้ดร.ทักษิณกลับมาท่านกดกระดิ่งท่านกด subscribe หรือกดติดตามหรือกดแชร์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 ไปที่เพื่อนจะมี10คน20คนแชร์ไปแล้วบอกว่าถ้าชอบทักษิณเข้าไปในคอมเมนต์ พิมพ์คำว่าเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่ง ถ้าท่านชอบธนาธร หมายมั่นปั้นมืออยากจะเห็นธนาธรคนหนุ่มเข้ามาดูแลบ้านเมืองเป็นผู้นำบ้านเมืองเป็นนายกรัฐมนตรี ให้ท่านเข้าไปในคอมเมนต์ แล้วพิมพ์คำว่าหมายเลขสอง หมายเลขสองธนาธร ถ้าท่านชอบธนาธร ท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง ให้มันก้องโลกไปเลย ดูสิ ว่า พี่น้องประชาชนจะ รักใครชอบใครจะเลือกใครเป็นนายกในดวงใจถ้าท่านจะเลือกประยุทธ์ เป็นนายกในดวงใจผลงานมีเยอะแยะอย่างที่เราเห็นกันอยู่ ท่านก็เข้าไปในคอมเมนต์ เข้าไปในคอมเมนต์เลยและพิมพ์คำว่าหมายเลข3ทีมงานของข่าวทะลุไมค์จะรวบรวมวันนี้วันพุธ พรุ่งนี้พฤหัสมะรืนนี้วันศุกร์ วันเสาร์เนี่ยนะครับ ตอน 5:30 ผมจะประกาศผลว่า พี่น้องประชาชนคนไทยต้องการใครเป็นนายก ถ้าต้องการประยุทธ์เป็นนายกต่อ เอาเลย ใส่หมายเลข3เข้าไปในคอมเมนต์พิมพ์หมายเลข3หมายเลข3หมายเลข3ให้มันสนั่นหวั่นไหว ถ้าชอบธนาธรพิมพ์หมายเลข2พิมพ์หมายเลข2พิมพ์หมายเลข2ถ้าต้องการดร.ทักษิณกลับมาพิมพ์หมายเลข1พิมพ์หมายเลข1ท่านช่วยกันแชร์ให้เพื่อนฝูงของท่าน จะอยู่ในต่างประเทศหรือที่ไหนก็แล้วแต่ ถ้ารักทักษิณชอบทักษิณอยากให้ทักษิณกลับมาช่วยบ้านเมืองในยามที่บ้านเมืองทุกข์ยากอย่างนี้ผมจะดูสินี่คือเรื่องแท้ๆเพราะทุกคนมีซิมการ์ดลงทะเบียนแล้วเป็นประชาชนจะอยู่ในเมืองไทยอยู่ในต่างประเทศได้ทั้งนั้น ได้ทั้งนั้น ได้ทั้งนั้นเราไม่ได้ทำโพลจากป่าช้าไหนเหมือนซุปเปอร์โพลเอาละนี่ละวะเอาไอ้โพลทะลุไมค์นี่ละวะ เข้ามาเถอะครับ เข้ามาช่วยกันแชร์แชร์แชร์ให้เพื่อนท่านพวกท่านที่ชอบทักษิณ เข้ามาหมายเลขหนึ่งพิมพ์หมายเลขหนึ่งชอบธนาธรพิมพ์หมายเลขสองถ้าศรัทธาประยุทธ์อยากให้เป็นนายกต่อไปอีก3 ปี 5 ปี 7 ปีอีอยู่มา7 ปีแล้วเป็นต่อไปอีกให้พิมพ์คำว่าหมายเลข3วันนี้เอาแค่นี้ จะไม่คุยเรื่องอื่นพรุ่งนี้คุยเรื่องข่าวพรุ่งนี้วิเคราะห์ข่าวกันให้เจ๋งเป้งเหมือนกับวันนี้และเมื่อวานนี้ วันนี้ไม่คุยเรื่องอะไรให้ท่านช่วยกันทำโพล ช่วยกันแสดงความคิดเห็นมาแล้ววันเสาร์ กระผมจะได้ประกาศผลว่าพี่น้องประชาชนต้องการใครกราบขอบพระคุณทุกท่านครับเรามาร่วมกันทำโพล ข่าวทะลุไมค์ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ